โรงเรียนหัวเรือพิทยาคม ตั้งอยู่เลขที่ 60 หมู่ที่ 13 ตำบลหัวเรือ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม มีเนื้อที่ 69 ไร่ 1 งาน 80 ตารางวา เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 16 ห้องเรียน จำนวนนักเรียนทั้งหมด ณ วันที่ 17 พฤษภาคม 2565 จำนวนทั้งสิ้น 330 คน ปรัชญาโรงเรียน ปัญญา โลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งโลก เอกลักษณ์โรงเรียน สืบสานประเพณีท้องถิ่น อัตลักษณ์โรงเรียน มารยาทงาม คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม ค้ำจุนประเพณี สามัคคีเป็นเลิศ เชิดชูการกีฬา พัฒนาชุมชน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งจัดการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพเต็มตามศักยภาพ โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน แบบมีส่วนร่วม ในการพัฒนาท้องถิ่น ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บริหารงานโดย ดร.ชูชาติ สิทธิสาร ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ นายประพันธ์ คณิตไทยสงฆ์ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โดยมีข้าราชการครูจำนวน 24 คน ครูชาวต่างชาติจำนวน 1 คน พนักงานจ้างจำนวน 10 คน นักการภารโรงจำนวน 5 คน และพนักงานรักษาความปลอดภัยจำนวน 2 คน รวมบุคลากรทั้งหมดของโรงเรียนหัวเรือพิทยาคมจำนวน 44 คน ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา 2564 ตามมาตรฐานการศึกษา มีดังนี้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน ระดับคุณภาพ ดี 1.1 ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน 1. มีความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ผู้เรียนมีทักษะในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดในแต่ละระดับชั้น 2. มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา ผู้เรียนมีความสามารถในการคิด จำแนก แยกแยะ ใคร่ครวญ ไตร่ตรอง พิจารณาอย่างรอบคอบ โดยใช้เหตุผลประกอบการตัดสินใจ มีการอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล 3. มีความสามารถในการสร้างนวัตกรรม ผู้เรียนมีความสามารถในการรวบรวมความรู้ได้ ทั้งด้วยตนเองและการทำงานเป็นทีม เชื่อมโยงองค์ความรู้และประสบการณ์มาใช้ในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ อาจเป็นแนวความคิด โครงการ โครงงาน ชิ้นงาน ผลผลิต 4. มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เพื่อการพัฒนาตนเองและสังคมในด้านการเรียนรู้การสื่อสาร การทำงานอย่างสร้างสรรค์ และมีคุณธรรม 5. มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนบรรลุและมีความก้าวหน้าในการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษาจากพื้นฐานเดิมในด้านความรู้ ความเข้าใจ ทักษะกระบวนการต่างๆ รวมทั้งมีความก้าวหน้าในผลการทดสอบระดับชาติ หรือผลการทดสอบอื่นๆ 6. มีความรู้ทักษะพื้นฐานและเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ผู้เรียนมีความรู้ทักษะพื้นฐานในการจัดการเจตคติที่ดี พร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น การทำงานหรืองานอาชีพ 1.2 คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน 1. มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีพฤติกรรม เป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรม เคารพในกฎกติกา มีค่านิยมและจิตสำนึก ตามที่สถานศึกษากำหนดโดยไม่ขัดกับกฎหมายและวัฒนธรรมอันดีงามของสังคม 2. มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ผู้เรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีไทย รวมทั้งภูมิปัญญาไทย 3. ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและความหลากหลาย ผู้เรียนยอมรับและอยู่ร่วมกันบนความแตกต่าง ระหว่างบุคคลในด้านเพศ วัย เชื้อชาติ ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม ประเพณี 4. มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม ผู้เรียนมีการรักษาสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์และสังคม และแสดงออกอย่างเหมาะสมในแต่ละช่วงวัย สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุข เข้าใจผู้อื่น ไม่มีความขัดแย้งกับผู้อื่น มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและจัดการศึกษา ระดับคุณภาพ ดี 2.1 มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน สถานศึกษากำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจไว้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น วัตถุประสงค์ของแผนการจัดการศึกษาแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาลและของต้นสังกัด รวมทั้งทันต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม 2.2 มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา สถานศึกษาสามารถบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ทั้งในส่วนการวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา การนำแผนไปปฏิบัติเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการติดตาม ตรวจสอบ ประเมิน และปรับปรุงพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารอัตรากำลัง ทรัพยากรทางการศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีระบบการศึกษานิเทศภายใน การนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนา บุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีส่วนร่วมการวางแผน ปรับปรุง และพัฒนา และร่วมรับผิดชอบต่อผลการจัดการศึกษา 2.3 ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้านตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย สถานศึกษาบริหารจัดการเกี่ยวกับงานวิชาการ ทั้งด้านการพัฒนาหลักสูตร กิจกรรมเสริมหลักสูตร ที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน เชื่อมโยงวิถีชีวิตจริง ครอบคลุมทุกเป้าหมาย รวมถึงการจัดการเรียนการสอนของกลุ่มที่เรียนแบบควบรวม หรือกลุ่มที่เรียนร่วมด้วย 2.4 พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ สถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาครู บุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านวิชาชีพ และจัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนางาน และการเรียนรู้ของผู้เรียน 2.5 จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน สภาพแวดล้อมทางสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และมีความปลอดภัย 2.6 จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษาจัดระบบการจัดหา และพัฒนา และการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อใช้ในการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับสภาพของสถานศึกษา มาตรฐานที่ 3 กระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพ ดี 3.1 จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ โดยผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง มีรูปแบบการจัดการเรียนรู้เฉพาะสำหรับผู้ที่มีความจำเป็น และต้องการความช่วยเหลือพิเศษ ผู้เรียนได้รับการฝึกทักษะแสดงออก แสดงความคิดเห็น สรุปองค์ความรู้ นำเสนอผลงาน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ 3.2 ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการใช้สื่อ เทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ รวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง จากสื่อที่หลากหลาย 3.3 มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก ให้เด็กรักครู ครูรักเด็ก และเด็กรักเด็ก เด็กรักที่จะเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข 3.4 ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการตรวจสอบและประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มีขั้นตอนโดยใช้เครื่องมือ และวิธีการวัดและประเมินผลที่เหมาะสม กับเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ และให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน เพื่อนำไปใช้พัฒนาการเรียนรู้ 3.5 มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ผลงานดีเด่นประจำปีการศึกษา 2564 ผลงานดีเด่นด้านสถานศึกษา รางวัลชนะเลิศ การประกวดสถานศึกษาดีเด่น ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารงานวิชาการ รางวัลสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารงานบุคคล และรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารงานทั่วไป เนื่องในโอกาส วันครู ประจำปีการศึกษา 2564 ผลงานดีเด่น ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นายวิชาญ ปิดสายะ ได้รับโล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตร ครูดีเด่น ระดับดีเยี่ยม กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นางพัชรินทร์ หาโกสี ได้รับการเลื่อนวิทยฐานะ จากวิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ เป็นวิทยฐานะ ครูเชี่ยวชาญ กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพ ผลงานดีเด่นด้านนักเรียน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทการพัฒนา การประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ตามโครงการขับเคลื่อน ยกระดับคุณภาพการศึกษา และประสิทธิภาพการศึกษาของจังหวัดมหาสารคาม โดยผ่านกลไกของกสจ.ปีงบประมาณ 2564 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดหนังสั้น การดำเนินงานจังหวัดไอโอดีนยั่งยืน มุ่งสู่เด็กตักกศิลา 4.0 หัวข้อ การส่งเสริมลานเล่นในชุมชนวิถีใหม่ ได้รับรางวัลชมเชย การแข่งขันการประกวดภาพยนตร์สั้น ภายใต้แนวคิด รู้คิด รู้ทัน ป้องกันยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2564 โดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคาม ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 กีฬาแบดมินตัน ประเภทมือ S N รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 กีฬาแบดมินตัน ประเภทมือ NP ลบ การแข่งขัน One Happiness Championship ขอนแก่น 2021 ณ จังหวัดขอนแก่น
โรงเรียนหัวเรือพิทยาคม ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
หัวเรือเพียคมรวนองอาจ เราพี่กายไม่มาดเพื่อชาติไทย ร่วมพัฒนาการศึกษาให้ก้าวไกล ทุกคนรวมใจรักสามัคคี